สวัสดีค่ะ น้องมิ้นแสนซนคนสวยค่ะแดนเซอร์คุณลำไยอายุ26มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วค่ะ มีนี่เป็นของตัวเองแล้วมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ เชิญค่ะ อันนี้พ่อนอนอยู่กับน้อง แล้วพี่น้ำมันไม่มีอะไรเลยในบ้าน ไม่มีอะไร อะไรอยากจะเข้าได้นะคะ อันนี้เป็น ห้องค่ะจริงๆอยากจะทำชั้นลอยไว้ไหว้พระสวยๆแต่ว่า ตอนนี้ทรัพย์สินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อย่างนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้มันวางไปเหมือนกับเขียนอยู่ ส่วนอันนี้ห้องเล็กไม่ก็ไม่ได้มาก นี่ อันนี้ไว้ให้พ่อกับน้องมานอนค่ะเพราะว่าพ่อก็ทำงานบ้างแล้วก็มานอนเล่นบ้างน้องก็เรียนอยู่ต่างจังหวัดแต่ก็ไว้เผื่อไปเล่นกรุงเทพอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่พ่อทำ หิ้งพระให้ อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ไม่มีอะไรเลย เขาไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย นี่ค่ะ มีอะไรอยากจะเข้าได้นะคะใครอยากจะสงสารหนูสงเคราะห์หนูเข้ามาได้เลยค่ะ ขอจบการรีวิว
ห้องน้ำห้องน้ำ
ค่ะห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำค่ะก็ไม่มีอะไรเหมือนกันไม่มีอะไรเลย
ดู
เริ่มใหม่หมดทุกอย่าง
เทอริสเทอริส
ไม่ นี่ ว้าว พี่ค่ะ ใครอยากจะส่งเคราะห์อะไรเข้ามาในบ้านหนูได้นะคะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ